ไม่มีตังไม่มีตัง Come Thailand come Thailand حبيبي เร็วเร็ว
เป็นเรื่องเล่าของแก๊งพ่อบ้านชาวอาหรับ ที่พวกเขาต้องการเดินทางมาที่ประเทศไทย เพื่อร่วมฉลองเทศกาลน้ำหรือสงกรานต์เพื่อที่จะให้ภรรยาอนุมัติ พวกเขาจึงบอกภรรยาว่าเขาต้องเดินทางเพื่อไปรักษาอาการเจ็บของบูมาฮี เพราะประเทศไทยสำหรับชาวอาหรับแล้ว เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านการแพทย์สุดๆ นั่นจึงสะท้อนออกมาในรูปแบบของการ์ตูน
أني ألا لا معكي متسوى من كتر شوكي.
อย่างไรก็ตาม ในตอนที่พวกเขาเดินทางมาถึงประเทศไทย บูมาฮีกลับปฏิเสธที่จะไปเทศกาลน้ำและยืนยันว่าเขาจะไปรักษาสุขภาพของเขา มีฉากพี่ตุ๊กๆร้องเพลงอาหรับและพูดภาษาไทยด้วย
أحس براسي صداعي الله هي ไม่มีตังไม่มีตัง Come Thailand come Thailand حبيبي เร็วเร็ว
มีฉากที่คุณหมอฟันพูดภาษาอาหรับสำเนียงไทย
يجب أن تمارس رياضة السباحة كل يوم حبيبي داخل swimming pool كل يوم سبح اثنين كيلو صاير راد.
และมีฉากที่แก๊งชาวอาหรับร้องเพลงภาษาไทยในสไตล์อาหรับลองฟังดู
ليو ليو يا سبايدي، سبايدي يا ليو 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 يا سبايدي.
ต่อมาแก๊งพ่อบ้านนั้นก็ได้ไปร่วมเทศกาลสงกรานต์แต่สิ่งที่ทำให้เขาโกรธจัดนั้นก็คือ ปืนฉีดน้ำของเขามันไม่แรงพอ ฉะนั้นเขาก็เลยเหมารถฉีดน้ำมาทั้งคันไปเลย มันก็เลยทำให้เกิดความวุ่นวายโกลาหล
Ah, oh my God! What this? What this? Oh my God!
ท้ายที่สุดพวกเขาก็ได้ไปไฟกับช้างที่กำลังเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ มันจึงทำให้ช้างโมโหถึงขั้นยกรถฉีดน้ำแล้วขว้างไปที่เขื่อนจนเขื่อนแตกน้ำท่วมกรุงเทพแก๊งพ่อบ้านชาวอาหรับถูกล้อมด้วยจระเข้และงูจบปิง แหมเป็นการจบแบบงงๆแบบการ์ตูนเสียดสีสังคมจริงๆ